Religion ศาสนา ศาสนา Buddhism ศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ Christianity ศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์ Islam ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลาม Brahmanism ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์ Hinduism ศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดู Or you can say for Brahmanism and Hinduism ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดู